เรื่องการประดิษฐ์ต้องยกให้ยอดหุ่นยนต์ทีทู สวัสดีครับเด็กๆ ทีทูมาเจอกับเด็กๆเมื่อไหร่ต้องมีเรื่องดีๆมาฝากแน่นอน วันนี้ทีทูว่าเรามารู้จักกระบวนการจัดการในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายและเกิดประโยชน์สูงสุดกันนะเด็กๆ กระบวนการจัดการประกอบด้วยขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรกการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายเป็นการกำหนดสิ่งที่ต้องการจะทำและถ้าหากทำงานกลุ่มสมาชิกทุกคนในกลุ่มจะต้องมีเป้าหมายเดียวกันด้วยนะ ดูรูปนี้สิเด็กๆเป็นการตกลงกันของคนในกลุ่มว่าจะทำกล้วยฉาบ ขั้นตอนที่2การวิเคราะห์ทรัพยากร เป็นการพิจารณาว่าทรัพยากรหรือสิ่งที่มีอยู่นี้ จะช่วยให้เราทำงานได้บรรลุเป้าหมายหรือไม่ และถ้ามีไม่พอจะต้องจัดการอย่างไร ทรัพยากรจะแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้นะ ทรัพยากรมนุษย์ เป็นทรัพยากรบุคคลที่รวมถึงคุณลักษณะต่างๆเช่น ความรู้ความสามารถทักษะทัศนคติอื่นๆ หลังจากที่สมาชิกตกลงกันว่าจะทำกล้วยฉาบ สมาชิกก็ช่วยกันลงมือทำสมาชิกของกลุ่มก็คือทรัพยากรบุคคลนะเด็กๆทรัพยากรที่ไม่ใช่มนุษย์ เป็นการพิจารณาทรัพยากรที่จำเป็นต่อการทำงาน ช่วยเหลือให้งานสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้เช่น เงินทุน สิ่งของหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆขั้นตอนที่3การวางแผนและการกำหนดทรัพยากร เป็นการกำหนดสิ่งต่างๆไว้ล่วงหน้าว่า ต้องทำอะไรเมื่อไหร่ทำอย่างไร ใครทำอะไรต้องใช้สิ่งใดบ้างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ขั้นตอนที่4การปฏิบัติตามแผนและการปรับแผน ขั้นตอนนี้คือการลงมือปฏิบัติตามแผนที่ได้วางเอาไว้ และต้องควบคุมให้เป็นไปตามแผนด้วยนะเด็กๆแต่เมื่อพบปัญหาในแผนที่วางไว้ก็สามารถปรับเปลี่ยนแผนได้นะ ขั้นตอนที่5การประเมินผล ทำให้ผู้ทำงานได้รู้ว่าตนเองหรือกลุ่ม ทำงานได้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ เด็กๆสามารถประเมินผลได้ทุกขั้นตอนของการทำงานเลยนะ ถ้างานที่ทำไม่ประสบผลสำเร็จก็จะต้องนำข้อบกพร่องนั้น มาปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เป็นแนวทางในการทำงานครั้งต่อไป เด็กๆควรปฏิบัติตามข้อแนะนำของทีทูนะ จะได้ทำงานแล้วประสบผลสำเร็จเร็วขึ้น สวัสดีครับ